มอสมัดจุก content creator หน้าใหม่ไฟแรงที่ดารานักร้องต้องแห่มาขอทำคอนเทนต์สมัครงานกับเขา จากรายได้หลักร้อย สู่ครีเอเตอร์หลักล้านต่อเดือน จนวันนี้ตีท้ายครัวต้องขอสมัครงานกับเขาด้วยจะเป็นยังไงไปดูกัน
สวัสดีนะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนเลยจ้ะเริ่มเลยคนแรกใครเอ่ย
น้องโอค่ะภัคจีราวรรณสุทธิ์ค่ะ
พลังธรรมครับอาร์ตครับ
ผมป๋อ ณัฐวุฒิครับ เรียกว่าป๋อ มัดย้อมก็ได้ครับ
ปอมัดยอม
ครับผม ซ้อมมาจากบ้าน มันจะได้คล้องกันกับ มอสมัดจุกไง
อ๋อ
อ๋อปอมัดย้อมมอดมัดจุก
โอก็มีมัดนะ
ฮะ
เออ
โอมัดนะ
มี
มัตตสังนะโ
เฮ้ย
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
งั้นถ้ามัดตาสั่งก็น่าจะมัดคู่เลย
ใช่ค่ะแล้วเผารวมไปเลยค่ะ
เพราะว่าน้อง น้องไม้ใช่ไหมคะ
อ่า
แต่ละคนจบด้านไหนกันมาบ้างลูก
ผมจบเรื่องศิลปะป้องกันตัวครับผม
อืม
ผมถึงมาสมัครเป็นรปภครับ
อ้าวหนูจะมันเป็นรปภใช่ไหม
ครับผมมี skill ด้านนี้มากครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัคคีสาดแสง
โอ้โห
บริษัทนี้จะสว่างไสวทั้งหมดเลยครับผม ด้วยอัคคีสาดแสงของผมครับผม
อ่าฮะ
เล่นและเงียบกริบเลย ขอโทษครับ
พี่ทันลูกแต่น้องไม้น่าจะไม่ทัน
อ๋อน้องไม้ไม่ทันไหมฮะ
อ๋อหนังเหรอคะ
ละคร
ขอบคุณมากครับ
คมแฝก
แหมไม่ได้มอสแย่ว่ะ
น้องโอ
อ๋อน้องโอเรียนจบ
ไม่จบไม่จบใช่ไหม
ไม่จบละลูก
เรียนไม่จบอย่าถามเรื่องการศึกษา
เรียนเกี่ยวกับโภชนาการค่ะ
ด้านอาหาร
ด้านอาหาร
โอ้ยดูก็รู้
อ๋อ
อืม
โหนี่จบมาหลายใบแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องอาร์ตล่ะคะน้องอาร์ตจบด้านไหนมาคะ
น้องอาร์ตเหรอ เดินด้านภาษาครับ
อืม
Business English Program ครับ
โอ้
อุ้ยโอ้ย
ยโอ้ย
อุ้ย
Good afternoon. It's afternoon tea.
Thank you
มึงจะ thank you เขาทำไมล่ะก็ good afternoon
กุดนูน
จ้าโอ้ยแต่โอเคนะเขาตอบไวตอบไวดี
อ่า
อันนี้เราได้งานแล้วใช่ไหม
ถูกเท่าเลย ได้ไหมยัง
ได้แล้วค่ะเริ่มทำกันได้เลย3คน
อ่า
เดี๋ยวไปบอกป้าๆเขาย้ายออกไปได้เลยเดี๋ยวเราไม่ทำละให้น้องเขาทำเอง
อุ้ยแต่สงสารป้าป้าเขาหรือเปล่าอะคะคุณพี่
สงสารป้าป้า
สงสารตัวเองดีกว่านะคะ
โอ้โหครับ
โห
<laughs> ขอโทษค่ะพี่โอคัดค่ะ
ดอ่ะ เออ อ่ะสวัสดีเป็น
สวัสดี
สวัสดีครับ
ทางการนะคะ ตายแล้วอุ้ยดีใจจ้ริงๆเลย
พอน้องไม
ชิ
ได้มาฝึกงานที่นี่
ที่ ได้เรียกตัวเองว่าน้อง
ไม่ได้มาสมัครงาน
ได้มาสมัครงานด้วยอืม
ใช่ หนูก็ดีใจ
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยคือปกติก็เท่านี้เลยหมายถึงว่าง่ายๆแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยครับมาทุกคนมานั่งถึงมาถึงปุ๊บก็เอาโทรศัพท์มาตั้งแล้วก็บีบกันนิดหน่อยว่าประมาณไหน
อ่า
เป็นยังไงคุยกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ถ่ายบางทีก็20นาที30นาที
อ่า อืม
โหตอนแรกดูเหมือนว่าจะ
เพื่อเอาไปเลือก
production นะเพราะว่าคลิปเขาเป็นไวรัลเยอะดูเหมือนจะมี production ใหญ่
ใช
แล้ว
่
เรื่องของ
โทรศัพท์สองเครื่อง
แล้ว
ว้าว
สองเครื่อง
เรื่องของเรื่องคือแบบเขาเรียกนะซุปตาด้วยอ่ะหมายถึงว่าแต่ละคนอ่ะ
จริงมีแต่ซุปตา
ไม่แล้วทำไมอ่ะทำไมสาเหตุต้องใช้โทรศัพท์แค่นี้ไม่เอากล้องใหญ่ไม่เอาอะไรเงี้ยฮะ
มอสรู้สึกว่ากล้องมือถือมันดู friendly กับคนดูคือเหมือนเคยมีงานที่ใช้กล้องใหญ่ถ่ายแล้วแล้วรู้สึกว่าแบบคนดูบอกว่าเขารู้สึกว่าแบบมันเป็น
จริงจัง
อึดอัดอึดอัด
จริงจังเกินไปใช่
เกิน
แต่ที่สำคัญทำไมมันต้องเป็นคอนเทนต์สมัครงานอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกๆเลยอ่ะคือมอสอ่ะทำงานเป็นครีเอทีฟ
อ่า
อ่า
อยู่ช่อง YouTube เสร็จแล้วมายอ่ะคือชีมาฝึกงาน
อ่า
แล้วก็แบบน้องฝึกงานดูว่างกันอ่ะดูไม่มีอะไรทำแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมบริษัทนี้รับน้องฝึกงานมาเยอะจังเราไม่ให้งานน้องทำเลย
เออเออ
เออ
ก็เลยเล่นละครกับน้องไปเลยเพราะเราชอบเล่นละครอยู่แล้ว
อ่
อ่า
ก็เลยบอกว่า
า
พวกเธอว่างมากใช่ไหมวันนี้
เออ
ได้งั้นเอาโทรศัพท์มาตั้งก็ให้แต่ละคนอ่ะน้อง 2-3 คนเอาโทรศัพท์ตัวเองมาตั้งกล้องหน้าแล้วเราก็บอกว่า
อ่า อ่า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 
พี่พูดเลยนะว่าปีนี้เนี่ยบริษัทเราจะรับน้องฝึกงานมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว
อืม
มีชื่ออะไรกันบ้างอีพวกนี้มันก็เล่นสด
อ่าอ่า
ไม่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นเป็นตาม
อ่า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 
สนุกไปสนุก
ธรรมชาติ
อ่า
ไป
ก็พูดไปแล้วมันก็เริ่มตลกขึ้นแล้วก็มาตัดต่อเองแล้วก็ลง
อ่
ใช
อ๋อส่รุปแบบเหมือนคน
ครับ
า
ดู
เป็นคนดูเยอะ
เยอะ
แต่ดารามาขอสมัครทำอันเนี้ยกับเขาอะเยอะมากเนี่ยอันเนี้ยไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นแบบแล้วไม่ใช่ธรรมดานะคุณผู้ชมระดับซุป
เออ
ตัวท็อปตัวท็อป
ตาทั้งนั้นเลยนะ
อยากรู้เลยว่าคนแรกอะไปเชิญเขาคือใคร
เอออันเนี้ย
คือหนูจะบอกว่าหนูยกความดีความชอบให้กับน้องคนหนึ่งเขาชื่อว่าน้องปอนคือน้องปอนเนี่ยเขาทำเป็นเหมือน PR ให้กับศิลปินนะคะ
เออ
อ่า
เสร็จแล้ววันหนึ่งเขาอะชอบดูคอนเทนต์เราแล้วเขาก็บอกว่าพี่มอสหนูอยากให้พี่มอสอะมาทำเป็นเหมือนแบบเปิดสัมภาษณ์แบบน้องฝึกงานคนใหม่ได้ไหมหนูอยากเอาศิลปินไปโปรโมทเพลง
เออเออ
อ่า
คนแรกเขาคืออัพภูมิพัฒน์ไปถ่ายกับอัพก่อน
อืม
ครับ
engage ก็ดีเนาะก็แบบดีกว่าเราทำกันปกติ
อืม
เออ
เออ
แล้วเขาบอกว่าพี่มอสคนที่สองหนูอยากให้พี่มอสมาทำกับพีพี
เออ
อุ้ย
แล้วพีพีก็คือแบบ
บึ้มเลย
พุ่งเหมือนบึ้มเลยยอดวิวแบบ
พุ่งใช่สิ
ทะลุทะลวง
อืมอืม
เออ
ดังเลยแบบหลังจากนั้นดาราคนอื่นก็แบบเริ่มดูคอนเทนต์หรือ เอเจนซี่
อ่า
ก็อยากจะเอาพรีเซนเตอร์มาแบบออก
มา ออก
มันก็เลยเริ่มเป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆ
แค่คลิปนั้นคลิปเดียว
พีพีคลิปเดียวเลยใช่ครับ
น้องจะใส่เสื้อรูนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อุ้ย จำได้
เออ
ลูกฉันน่ะเอามา
เออ
present เอาใส่อะไรเข็มขัดสามอันอะไร
เห็นว่าเขาจำบทได้อ่ะ
เห็นไหม
ภาษาอัน
อย่างเงี้ยเข็มขัดอะไรใส่ไม่ได้
เพราะว่าเราเล่น TikTok อะเราก็จะรู้ไงว่าแบบว่าเออค่นทำคอนเทนต์เก่งๆอะเยอะนะ
ใช
อืม
แต่ของคุณเนี่ยเป็นแบบระดับซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลย
จริง
ใช่
อันนี้มาวันนี้นะอยากจะมาชมจริงๆ
ใช่ขอบคุณ
เออ
แล้วอยากจะรู้ความลับจริง
ค่ะเขา
เฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่
ใช่
เออ
แค่ไทยนะคุณศิลปินเกาหลี
โอ้
ใช่
ใครอ่ะ
ดูดิ
น้องแฮชานวง NCT คือแบบเป็นแบบระดับแบบ
อ๋อ แล้วเขามายังไงอ่ะ
คือเหมือนพอเขามีคอนเสิร์ตแล้วน้องเขาจะมีอัลบั้มเดี่ยวแล้วทีมงานอ่ะก็เหมือนเขาบอกว่าจะมีการแบบเอาไปเสนอให้กับทางค่ายดูก่อนว่าแบบมีช่อง TikTok คนไหนสนใจบ้างเงี้ยเขาก็เคาะ3อันเขาก็เคาะมีเราอยู่ในนั้นก็เลยแบบดีใจมากนี่คือกรี๊ดเลย
อืม โอ้ ต้องกรี๊ดนะ
จีนไหมหน่อย เนาะ
<laughs> ค่ะแต่ว่าเกาหลีมีมาสองรอบแล้วรอบแรก
อืม
อ่ะ
เป็นน้องพาว
น้องยอด
ใช่ที่มีน้องยอชยงสิงอยู่ในนั้น
อ๋อยอ
อ๋อแล้วลูกพี่ป่ะ
อ๋อ
ใช
อ่ะใช่
่
ทองเก้าป่ะ
ใช่เอ้า
เอาจริงนะพี่ป๋อหนูสัมภาษณ์จะครบครอบครัวพี่ละ พี่นุ่นวรนุชเนี่ยเดี๋ยวพี่ป๋อมา
มายัง
มา
แล้ว
มาแล้วเหรอ
แล้ว
แล้วก็น้องยอดแล้วก็น้องแม็ก
โอ้ เอ้ย โอ้ยมาด้วยเหรอแม็กเหรอ
น้องแม็กมาแล้วแต่ยังไม่ได้ลง
อ๋
ใช
เพราะเล่น
่
อ
ซีรีส์ด้วยกันแล้วก็อีกคนหนึ่งคือพี่เจมส์จิ
อ่า
อ่
เอ
อ่า
าอุ้ยเกือบครบ
ทุกรุ่น
ต้องพี่สิวันเนี้ย
แล้วทองเก้า
ใช
พอ่อย่าขาดพ่อไปเดี๋ยวมาแต่
เออ
ใช่
คือผมติดต่อเขาแล้ว
อ๋
อืมเรียบร้อย
บริษัทผมติดต่อเขาแล้วเดี๋ยวขอมานิดนึง
ขอมาเห
เอ
มันไม่ได้มัน
รอ
อ
ทีมงานก็บอกพี่ต้องมาพี่ต้องมามอสมัดจุกมอสมัด
ใช่มันเออ
แล้วมีใครที่เรารู้สึกว่าตกใจ
จุก
อืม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 
สุดไหมที่แบบมาขอถ่ายกับเราเลยเนี่ย
โห
จริงๆตกใจแบบเกือบทุกอันพีพีก็ตกใจแล้วนะรอบแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่ป๊อกปิยธิดาที่แบบว่าไปเล่นด้วยแล้วแบบว่าโหเก่งมาก
ถูก อืมอืม อืม
อืม
กับพี่โอมค็อกเทลที่เราแบบตกใจมากๆแล้ว
อืม อืม
เดี๋ยว
เขามาขอเหรอ
กลัว ใช่ครับพี่โอมโปรโมท
อ๋อ
ใช่โปรโมท
คอนเสิร์ต
อ๋
คอนเสิร์ต
แล้วก็แบบค่อนข้างเกรง
อ
เดี๋ยวได้บอกว่าไปเล่นหมายว่าคุณไปเล่นละครแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
เออ
เล่นซีรีส์ครับใช
คุณไปเล่นซีรีส์ใช่ไหม
่ ใช่ครับ
อ๋อเป็นนักแสดงแล้ว
ใช่
โอ
คุ้
ยอะไรอ่ะ
ณ เขาปัง
ว่าชอบเล่น
แล้วคุณเอาคนนี้ไปด้วยหรือเปล่าไปยืนข้างหลัง
เล่นชีมารับเชิญตอนสุดท้าย
ฮะ
เออ
เล่นนะคะคนนี้
เขางานเยอะสุดตอนเนี้ย
ไม่
ใช
แน่น
่
เซ็น
พี่ป๋อ
ชื่อพี่หน่อย
ไม่ได้หรอกพี่ป๋อคือดาราในดวงใจหนูตั้งแต่หนูเด็กๆ
เอ
นี่ฟังไว้เลยไหมน้องๆเขา
ย
แต่ตีท้ายครัวก็คือรายการในดวงใจหนูเหมือน
จะ
ตั้งแต่มาอายุเท่าไหร่นะ
กัน โห10 กว่า10 ต้น
ใช่ มันต้องอย่างนั้น
อืม
แต่ว่าพี่อยากรู้ว่าไมค์อ่ะเป็นแบบ
สิ
เขาเรียกนะเป็นลูกน้องเป็นเลขาเขาจริงๆไหมในชีวิตจริงอ่ะ
อืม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 
ๆจริงๆก็ถือว่าจริง
ก็ ก็ใช้อยู่อะค่ะ
ก็ใช้
ก็ใช้งานเออ
เดี๋ยวนี้ก็ใช้อยู่
ก็ใช้
ไม่แต่อยากรู้ว่าแต่ละ
อยากรู้อีกแล้ว
ดารา
อยากรู้อีกนะเกิด
อยากรู้อีกแล้ว
รายได้เนี่ยเขาบอกว่ามัน7 หลักเลยเหรอต่อเดือนอ่ะ
เดือนละ
ช่วงที่แบบรับเยอะๆอะครับถึง
อืม
ใช่แต่เปิดบริษัทมาถึง
อืม
โอ้โห
เขาก็แต่ก็ถ่ายทุกวัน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 เลย
อ๋อ แล้วเราแบ่งให้เขาไหม
ถ่ายตัดถ่ายลงถ่ายตัดถ่ายลงอะไรคะ
เราแบ่งให้เขาไหม
แบ่งค่ะแต่แบ่งน้อยอะไม่ได้แบ่งเยอะเท่าไหร่
เออเนาะ
ใช่
เพราะเขาเป็นแค่ผู้ช่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ออฟฟิศนี้มีกี่คนเนี่ย
มีสอง
โอ้โหแล้วรับสมัครอะไรนักหนาเนี่ยรับสมัครพนักงานเยอะเหลือเกิน
เออมันเลิศ ออฟฟิศจริงๆมีสอง
เนี่ยทำกันแค่สองคนเล่นกันแค่สองคน
แต่ว่ารับสมัครพนักงานทุกอาทิตย์เลยทุกวัน
คิดดูสิ เออ
ซึ่งไม่มีใครทำจริง
เลยอ่ะ
เอาแล้วใครตัดอ่ะ
ช่วงแรกๆมอสตัดเองหมดเลย
โอ้โห
ตัดเองตัดมือถือ
โหไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
แต่ไม่ไหวก็เลยต้องมีแบบจ้างตัดต่อซึ่งตัด
เออตอนเนี้ย
อืม
ต่อเขาอยู่เขาก็เป็นพนักงานประจำบริษัทอื่นแล้วเขาก็มารับฝิ่นเรา ใช่
เราพอจะบอกได้ไหม
แล้วก็อย่าไปบอกอย่าไปบอกเขาเลยเดี๋ยว
จริงๆบอกได้ค่ะเป็นบริษัทเก่าที่ทำงานอยู่นี่แหละ ใช่
ให้เขาฟินให้เขาฟินไปเถอะ
ออกมา
เราอยากรู้ว่าคลิปแรกอะที่ได้ตังค์เนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่
เของน้องเนาะ
เออ
300
เฮ้ย
ยาสระผมต้องสระจริงด้วยมีซีนสระในห้องน้ำแล้วก็วิ่งกลางแดด
300
อันนี้คือลูกค้า
อะไรอย่างเงี้ยเอาหน้าเข้าช่องฟิตลูกค้าค่ะยาสระผม
จ้าง 300
เขาทำไมเขาให้ 300อ่ะ
300 คือเขาก็จะบอกมาเลยว่าแบบว่า
มีงบเท่านี้
คือตอน มีงบเท่านี้นะอันนี้เป็นงานแรกของเราอ่ะตื่นเต้นใช
เหมือนตอนนั้นยังเป็นอาจจะเป็นอินฟูย่อยๆอยู่
ไม่แต่เราไม่ต่อเขาสัก500
่ พี่โอ300เยอะมากตอนนั้นคือ300เยอะมาก
แต่ก็คิดว่า อยู่บ้านเอาไว้ก่อนเอาไว้
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ใช
ก่อน่เพิ่มผลงาน
ใช่ครับแล้วแบบเหมือนแบบเราทำดีอย่างเงี้ยงานที่สองเขามาจ้างแบบเอองานนี้พี่มี1,000นะอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้ยขยันแล้ว
จาก 300เป็น
เออ
1,000
เออเพิ่มเลย
1,000 เยอะคือกรี๊ดเลย
สวัสดีครับผมป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ้ย Subscribe แหมไม่น่าเล่นเลยนะครับมุกนี้นะฮะช่องเงาะทีวีของเรานะครับต้องบอกเลยว่าในช่องของเรานะครับมีเรื่องราวดีๆมีรายการดีๆมีคลิปสนุกๆมากมายเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆมาเนี่ยครับทุกท่านจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานไงจ้าจากเงาะทีวี
ตีท้ายครัว